สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูคลิป YouTube ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับคนที่อยากจะดูคลิปต่างประเทศ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะรู้สึกว่าดูไม่รู้เรื่อง มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่ามันจะขึ้นอยู่กับคลิปบางประเภทนะครับ บางประเภทที่เขาทำไว้เนี่ยเขามีคำบรรยายที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะสามารถดูได้นะครับคลิปที่มีคำบรรยายนะครับ เวลาเราเราเข้าคลิปไปแล้วเนี่ยก็จะมีตัวสัญลักษณ์อย่างนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เห็นอยู่นะครับ ตรงใกล้ๆเมาส์ เรากดที่ตรงไอคอนคำบรรยายนะครับ ก็จะสามารถมีคำพูดเป็นภาษาอังกฤษโผล่ขึ้นมาได้นะครับ แต่ทีนี้ก็คือว่าถ้าเราอยากจะดูเป็นภาษาไทย เราสามารถที่จะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ กดตัวตั้งค่า แล้วก็ตรงคำบรรยายที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้แปลอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เลื่อนไปเป็นภาษาไทย YouTube ก็จะสามารถแปลจากคำบรรยายภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะดูคลิปต่างประเทศได้แล้ว ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ